ครับคุณท่านประธาน
ครับผม
มาเจอกับพี่ก็อดซิลล่าครับพี่น้อง
มาเยอะเนี่ยไอดอลมาเยอะเลยวันนี้
เดี๋ยวไอดอลมาเยอะมาก
ครับไม่ว่าจะเป็นคนก็มา
โอ้พี่ฝ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับลิงก็มา
พี่ฝ้ายมีคะ
แก้วเสีย น้อง
นี่ เจ้าพ่อคอนเทนต์ครับนี่พี่ประธานฮ่างว่าโอ้ย เมื่อวานนี้
ลิงก็มาเมื่อกี้นี่พ่อแหลมหันหน้ามามอง
เออ
ไม่ได้พูดให้พ่อแหลมนะพูดให้ฝ้ายเมื่อกี้
โอ้พูดให้ฝ้ายครับ นี่ ท่านประธาน
โอ้สวัสดีครับคุณแม่
ท่านประธานคือท่านประธาน
อันนี้คือท่านประธานอันนี้ท่านประธานอันนี้ประธานเจวันครับนี่ท่านประธานเจวัน
เวลาในทักทาย
รอบสอง
เออ
พี่จะมาลงรอบสามเพื่อนฝากมาอีกสามคนจะช่วงไหน
โอ้ต้องถามบอสโจเลยครับ บอสโจแกก่อนเปิดฤดูกาลแน่นอน
ติดตามตลอด
ครับผมถามให้
ตลอด ดูคลิปเป็น
มันจะมีแค่สองเท่านั้นเหรอมีสามมีสี่มีห้า
ตลอดนี่
อันนี้เจ้าพ่อคอนเทนต์พี่ประธานท่านอันนี้พี่ฝ้ายเมฆะนี่อันนี้พี่ฝ้ายเมฆะนี่
เราต้องทักทาย
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย คนละทัก
ไว้ทักทายลุงโทนี่คนเดียว ขอตัวไป
โอเคครับ
สามจะมีตอนไหนคะท่าน
ต้อง ถามบอสโจ
ถามว่าโจนะครับ
พี่ก็ถามว่าโจ
ผมเพิ่งมาถึงเดี๋ยวผมจะถามแกอยู่
ถามได้หลายขอบคุณ
นี่เดี๋ยวท่านประธาน ท่านประธาน ฮ่างครับเจ้าพ่อคอนเทนต์นี่ติดตาม
เจ้าพ่อก็สู้บอสโจไม่ได้
นี่ เนี่ย
ไปหาบอสโจ
เดี๋ยวครับผมอันนี้ท่านประธานฮ่างครับ ท่านประธานฮ่างคือได้ฉายาท่านประธานฮ่าง นี่ครับ อันนี้ พี่ฝ้ายเมฆะ
ก็ติดตามช่องเจสอนน้องเลยนะครับเจ้ย สอนน้อง ติดตามช่องเจ้ยสอนน้องเลยนะครับ มาแต่นู่นเลย ลงเครื่อง
ฝากช่องสาวนาพาเพลินด้วยนะคะ
เครื่องสูบน้ำ มา
หลังจากที่พ่อไปได้แม่ผมมา
เฮ้ยเจอพ่อเลยเนี่ย
เจอแล้ว แต่พ่อก็ทิ้ง
คนละสายพันธุ์เลย อันนี้หนวดเยอะเลย
อันนี้เป็นชนี
เดี๋ยวรออีกนะรอลูกชายกำลังมา
โอ้ยนี่ลูกชายของแท้เขาอยู่นี่
นี่ งอน้อยครับงอน้อยนี่
ไม่คิดถึงลูก
มาแต่นครพนมไปหาพ่อโอ้ นครพนมมูลเลย
ครับ
เอาเข้าไปข้างในก่อน
ภาคกำลังมา
มาวัดอะไร
ใช้ครูมาหลายคน ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
เรื่องสตอรี่ค่ะ
เรื่องสตอรี่นะครับ
โอ้ยช่องนี้สุดยอด
ติดตามช่องเอื้อง
ไม่เห็นแล้วเหรอครับ
<laughs>
โอ้ยนี่ผม
อ๋อ
ไม่ติดตามอยู่
ช่องนี้ผมติดตามเลยช่องอะไรนะ
เออ
เรื่องสตอรี่ค่ะ
เออ
ติดตามตลอดชื่อช่องว่าอะไรนะ
<laughs>
ช่องสตอรี่
อ๋อเอื้อง
เอื้องไง
เออ
ไม่ใช่เอื้องเด็กเศรษฐีนะไม่ใช่
เออ เออ สุดยอดแล้วพี่ฝ้ายเออ
ใช่ไหมบอย
ประธานครับ คราวที่แล้วผมมาว่าถ้าผมไปหา ประธานแล้ว
ใช่ครับ รอบก่อนมีคนหนึ่งนะแกที่แกเป็นด็อกเตอร์นะครับ ผมให้คิวแกวันที่28
อืม
26 27 28ผมถ่ายหนังสั้น
อืม
แต่ที่จริงก็ไม่ว่างหรอกถ้าแกมา28ก็พอดีเหมือนให้แกได้ดูการถ่ายทำด้วย
อ๋อ
แกเป็นด็อกเตอร์อยู่สกลนคร
อืม
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ย
<laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> เออ
พี่ใหญ่
เออ
นี่เลยไม่ต้องหน้าตาขึ้นกันเนาะ
เออ
อันนี้ของจริงครับ
ผมไม่อยากมีน้องเลยครับ
ตั้งแต่
ส่งเลขบัญชีบ่อยตัวนี้
พาผม
ถ้ามันเรียกใครว่าพี่ไม่เกิน3 วัน ส่งเลขบัญชีเลย
ติดนักร้องอยู่พักหนึ่ง รักมากคนนี้รักมากครับ พี่ชาย มีอะไรบอก มีอะไรบอกน้องบัญชีเดิมไม่เปลี่ยน
บัญชีเดิม
บอกน้อง
แต่บัญชีเดิมครับ
เออ
มีอะไรบอกน้องเลยน้องไปหาได้
โอ้ย
สุดยอด
ครับ
ครับ
ไม่มีจะกินแล้วตอนนี้นะ
ก็เขาไม่ไล่ผมมา ตัวไม่ได้นะครับ อะไร เราต้องเฟซแล้วเฟซใหม่แล้วมาแล้ว
โคนัท ไอ้ไฟหมอกยาสีฟันนะ
เคยแจ้งบ้างนะพี่ไฟ
แย่ง
พี่เงาะน้อยเป็นไงครับวันนี้
ครับ
มี FC เออ
เดี๋ยวถ่ายรูปกับพ่อก่อน
ถ่ายรูปกับพ่อก่อน
คิดถึงพ่อไม่
คิดถึงพ่ออ๋อ
ได้แบบ อ๋อรบกวนถ่ายแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
ไม่ได้เจอพ่อ ประมาณ
อ่า
5-6 เดือนแล้ว
โอเค หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคครับนี่ครับผมนี่ท่านประธานกับพี่เงาะน้อยนะครับนี่ เพิ่งมาถึงครับ เพิ่งลงเครื่องมาเนี่ยครับพี่ฝ้ายเพิ่งก็เพิ่งลงเครื่องมาถึงครับก็เลยดิ่งตรงมานี่เลยครับนี่ครับท่านประธานนี่อันนี้ท่านประธานเจอท่านประธานทักทายท่านประธานนะครับ
อันนั้นท่านประธานฮ่างอันนี้ท่านประธานมาเลย
ท่านประธานอะไรก็นู่นอีกท่านประธานหนึ่งอยู่นู่นน่ะท่านประธานเนี่ย ท่านประธานเจวันเอา นี่ครับพี่น้องท่านประธานเจอท่านประธานครับนี่ครับ ท่านประธาน ครับพี่น้อง ท่านประธานเจอกับท่านประธานครับพี่น้องจะเกิดอะไรขึ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวนะครับเปิดไปถ่ายคลิปอยู่ท่านประธานเจอท่านประธาน
อันนี้นายประธานกับประธาน
ท่านประธานครับท่านประธานเป็นมาทายท่านประธานครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ